นี่ค่ะทุกคน ผัดเผ็ดปลาดุกใส่หน่อไม้ดองค่ะทุกคน มาค่ะแซ่บด้วยกัน เมนูวันนี้แซ่บมากค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะทุกคน วันนี้ป้าทัดกินกับข้าวเหนียวนี่ กินกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวก็ยิ่งเข้ากันเลยค่ะ แซ่บๆจ้าทุกคนมามามากินด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าทัด thatawan channel มานำเสนอเมนูผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็จะนึ่งข้าวเหนียวนี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวรอแล้วค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกกินกับข้าวเหนียวอร่อยนะคะ ทุกคน กินกับข้าวสวยก็อร่อย แต่วันนี้ป้าทัดจะกินกับข้าวเหนียวค่ะ นึ่งข้าวเหนียวรอแล้วค่ะนี่เรามาดูวัตถุดิบของเราเลยค่ะ นี่วันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกสดนะคะ ก็มีปลาดุกค่ะ ป้าทัดใช้ปลาดุก2ตัวค่ะ ปลาดุก ซื้อมาจากร้านเวียดนามค่ะ เขาแช่แข็งมาค่ะ ก็มีกระชายค่ะทุกคนนี่กระชาย กระชายก็กระชายแช่แข็งค่ะทุกคนหอมมากเลยค่ะ ป้าทัดชอบกินใส่กระชายเยอะค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็มีข่าด้วยค่ะ กันคาว ก็มีตะไคร้หั่นฝอยค่ะ นี่ตะไคร้ ก็มีพริกสดพริกแดง กระเทียมสับค่ะ หัวหอม ก็มีพริกเขียวพริกแดงพริกเหลืองค่ะ เอาไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงาม ไอ้นี่หน่อไม้ดองค่ะ ผัดเผ็ดใส่หน่อไม้ดองค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีพริกแกง น้ำมันหอย ชูรส น้ำตาล น้ำปลานี่ค่ะ ก็ใส่เลยค่ะ ใส่พริกแกง ผัดค่ะ นี่ ใส่พริกแกง แล้วก็จะใส่ เครื่องนี้เลยนะคะทุกคน นี่ กระเทียมหอมๆลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเราค่ะ เน้นๆค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมค่ะ นี่ป้าทัดจะใส่กระชายไปพร้อมเลยค่ะ มันจะได้น้ำมันความหอมจะได้ออกค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ปลาเลยค่ะทุกคน นี่ นี่ ปลาดุกมันก็จะคาวเนาะป้าทัดก็เลยใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายหั่นฝอยอะไรลงไปพร้อมค่ะทุกคน เพื่อที่มันจะได้ไม่คาวค่ะ นี่ ไอ้นี่ที่เหลือของเราก็เอาไว้ใส่ตอนจะสุกค่ะหน่อไม้กับพริก กับกระชายอีกส่วนค่ะ เดี๋ยวป้าทัดก็จะปรุงไปเลยนะคะก็ใส่ชูรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะประมาณ1ช้อน น้ำปลา ก็1ช้อนชาค่ะ1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะทุกคนแล้วแต่ใครชอบปรุงรสตามใจชอบค่ะทุกคนค่ะ นี่สีสันน่าทานไหมคะทุกคน แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ เพื่อให้มันสุก <coughs> ปิดฝาไว้ค่ะค่อยมาดูอีกทีค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ5นาทีเราก็จะใส่หน่อไม้ดองแล้วค่ะทุกคน นี่หน่อไม้ดองของเราก็ซื้อมาจากร้านเวียดนามค่ะ เราก็จะตุ๋นไปอีกสักหน่อยค่ะให้หน่อไม้มันเข้าเครื่อง นี่ค่ะทุกคน ไม่ต้องคนเยอะค่ะ แต่ผัดเผ็ดมันก็ต้องมีมั่งแหละเนาะคนเลย คนๆให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้สักพักค่ะ ค่อยมาดูอีกที โซ่ทุกคนผ่านไปแล้ว5นาทีเราก็มาเปิดดูหม้อของเราแห้งได้ที่ค่ะ หรี่ไฟลงค่ะ สีสันสวยงามไหมคะทุกคนน่าทานไหมคะนี่ ปลาของเราก็สุกแล้วค่ะนี่ น้ำกุ้งกิ้งพอดีเลยค่ะทุกคน นี่เราก็หรี่ไฟลง นี่ น้ำของเรากุ้งกิ้งค่ะเราก็จะใส่ พริกเขียวพริกแดงกระชายโรยหน้าเลยค่ะทุกคน นี่เพิ่มไฟอีกหน่อย น่ากินไหมคะ นี่ ก็จะผัดต่อให้ผักสลบหน่อยค่ะทุกคน นี่ โอเค น่าทานไหมคะทุกคน ปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เข้ากันมากเลยค่ะ นี่ ผัดเผ็ดปลาดุกต่างแดนเนาะ เครื่องอาจจะไม่ครบเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ต่างแดนมันก็หายาก เราใส่เท่าที่เรามีค่ะ แค่มีกระชายนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะทุกคนค่ะ เทใส่จานเลยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกของเรา น่ากินมากเลยค่ะทุกคน จ้ำข้าวเหนียว อุ้ย อร่อย สุดๆ กินกับข้าวสวยก็ยิ่งอร่อยไปใหญ่ค่ะ แต่วันนี้ป้าทัดนึ่งข้าวเหนียวก็เลยจะกินกับข้าวเหนียว นี่ค่ะทุกคน ผัดเผ็ดปลาดุกของเรา เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เอาเนื้อโชว์หน่อย ถ่ายรูป ลงปก เหนียวค่ะทุกคน ข้าวเหนียวของเรา sticky rice จ้ำเข้าไปแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ เนื้อปลาของเราฉ่ำๆนี่ทุกคน มาจ้ามาทานด้วยกันค่ะ น่าทานไหมคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะก่อนอื่น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ ฝากเลี้ยงวัวเลี้ยงค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปต่อไปค่ะ Thank you so much my all friends for watching my video. See you next video. Bye.